สวัสดีบัณฑิตใหม่ของมตสทุกคนนะครับ ในฐานะของอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ของมตสทุกคน ขอแสดงความชื่นชมในความขยันหมั่นเพียร เล่าเรียนจนจบจนมาถึงในวันนี้ได้นะครับ ก็ถือเป็นความสำเร็จในชีวิตอีกขั้นหนึ่ง ต่อจากนี้ไปบัณฑิตใหม่ของมตสทุกคนนะครับ ก็จะไปพบกับความท้าทายใหม่ในชีวิต ก็คือการไปประกอบอาชีพหน้าที่การงาน ก็ขอให้บัณฑิตใหม่ทุกคนนะครับประพฤติตนเป็นคนดีของสังคม ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์ต่อตนเองและต่อผู้อื่น สร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ให้กับครอบครัว แล้วก็ให้กับสถาบันของเรา ในการประกอบอาชีพให้ประสบความสำเร็จนะครับ ผมอยากจะขอฝากบัณฑิตใหม่ของเราทุกคนให้พิจารณาในสิ่งสามสิ่ง ก็คือการรู้จักตนเอง การรู้จักคนอื่น แล้วก็การรู้จักในงานที่ทำ การรู้จักตนเองก็หมายความว่าเราจะต้องรู้ว่าตัวเองนั้นมีความถนัดอะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็มีจุดเด่น มีจุดด้อยอย่างไร ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะนำไปกำหนดเป็นเป้าหมายในชีวิตทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับ การกำหนดเป้าหมายในชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน เพื่อที่จะบรรลุในเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ การรู้จักคนอื่น หมายความว่าเราจะต้องเรียนรู้ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น จะต้องรู้ว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นนั้นจะต้องทำงานอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ รู้จักคำว่าใจเขาใจเรา รู้จักคำว่าการเสียสละ รู้จักการทำงานเป็นทีม ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญของการทำงานในยุคใหม่ที่จำเป็นต้องอาศัยทีมเวิร์ก จากนั้นสิ่งที่สามก็คือการรู้จักในงานที่ทำ ก็คือเราจะต้องรู้จักว่างานที่เราได้รับมอบหมายนั้น เป็นอย่างไร เรียนรู้ในงานที่ทำอย่างดีใฝ่รู้แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เพื่อเราจะได้สั่งสมประสบการณ์ต่างๆให้มากที่สุด ที่จะนำไปใช้ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่อไปในอนาคตของเรานะครับ ก็ขอฝากทั้งสามสิ่งนี้ไว้ให้กับบัณฑิตใหม่ทุกคนได้พิจารณานะครับ ท้ายนี้ผมขออวยพรให้กับบัณฑิตใหม่ทุกคนจงมีความสุข มีความเจริญ แล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานตามที่มุ่งหวัง หรือตามที่ปรารถนาไว้ทุกประการ